สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิชวนพี่น้องมาเฮ็ด มันฝรั่งฉาบเนยกินเนาะจ้ะ เฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาพิมพ์ก็สิมีมันฝรั่ง อันนี้เป็นหัวมัน พิมพ์ใส่อยู่สามหัวประมาณหกหรือเจ็ดขีดเนาะจ้ะ ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็ปอกเปลือกเขาออกแล้วก็หั่น หั่นใส่แนวฝานเนาะจ้ะหั่นให้เขาเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดพิมพ์ล้างไปสามน้ำเนาะจ้ะล้างให้น้ำ ล้างให้มันล้างให้มันฝรั่งเขา น้ำใสจ้ะพี่น้อง อันนี้สำหรับ แนวแนวแนวฝานของพิมพ์เนาะจ้ะพิมพ์ใส่แบบนี้จ้ะ และพิมพ์ก็สิมีน้ำตาลทราย ร้อยกรัม แล้วก็เนยหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะถ้าละลายแล้วก็สิประมาณสองช้อนโต๊ะได้จ้ะพี่น้องแล้วก็สิมีน้ำเปล่ากับเกลือนิดหน่อย อันนี้พิมพ์ล้างสามน้ำเสร็จแล้วพิมพ์ก็เอา กระดาษทิชชู่ซับหมาดๆเนาะจ้ะแล้วพิมพ์เอาออกไปข้างนอกมันหนาวมันก็เลยเป็น ชิ้นแบบนี้เนาะจ้ะ ได้แบบนี้แล้วเขาแห้งหมาดๆแล้วพิมพ์สิเอาไปทอดจ้ะเฮาไปทอดนำกันจ้า ใส่น้ำมันลงไปประมาณครึ่งลิตรจ้ะ ใส่ลงไปแล้วรอให้เขาร้อนเฮาใส่ไฟกลางทอดจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิเอา มันฝรั่งที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้ะ เช็กเบิ่งว่าเขาได้ที่ยังได้ที่แล้วจ้ะเฮาก็ คอยหย่อนมันฝรั่งลงไปทอดในกระทะ ได้เลยจ้ะ ใส่ไฟกลางๆจ้า มันฝรั่งสามหัวได้หลายมากจ้ะ ใส่บ่ต้องใส่ให้เขาแน่นกระทะจนเกินไปจ้ะ คอยทอดคอยคนไปแบบนี้จ้ะ เวลาช่วงเราทอดเขายังบ่ทันได้ แข็งเนาะจ้ะเราก็อย่าคนแรงเด้อจ้ะเขาสิหักจ้ะเราก็สิกดลงใส่น้ำมัน ประมาณนี้จ้ะ อันนี้เขาเริ่มแข็งโตขึ้นมาแล้วเราก็สามารถสิ คนแห้งๆได้จ้ะพี่น้อง ทอดไปให้เขาเหลือง ทอดไปให้เขา สุกจ้ะ หลังจากเขาเหลืองเป็นที่พอใจเราแล้วจ้ะเราก็สิตักใส่กระชอน สะเด็ดน้ำมันไว้จ้ะพี่น้อง เราสิทอดอันต่อไปจ้ะ หลังจากนั้นเอากระทะ ตั้งไฟแล้วก็ เอาน้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้ ลงใส่เนาะจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร จ้ะ ระหว่างนี้เราก็สิ คอยคนไปจ้ะ ใส่ไฟกลางได้จ้ะตอนนี้มันยังเป็นน้ำอยู่จ้ะ หลังจากเราต้มเคี่ยวน้ำตาลมาได้ประมาณ เป็นฟองประมาณนี้เนาะจ้ะ เป็นฟองใหญ่แบบนี้เลยจ้ะ ตักโรยเอ่อ ขอบกระทะเบิ่งจ้ะพี่น้อง เขาก็สิเป็นเหนียวเหนียวแล้วจ้ะ ทีนี้พิมพ์ก็สิเอาเนยที่เราเตรียมไว้ใส่ลงเลยจ้ะ คนให้เนยละลายดี เดี๋ยวเราสิเอามันที่เราเตรียมไว้มาใส่ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิเอาเกลือใส่จักหน่อยก่อนจ้ะ ใส่เกลือไปประมาณ ปลายช้อนชาจ้ะพี่น้อง ใส่ที่แล้วเดี๋ยวพิมพ์สิเอา มันมาใส่จ้ะ มันที่เราเตรียมไว้ ตอนนี้พิมพ์ปิดเตาแล้วจ้ะพี่น้องเราก็คนอย่างเดียวเลยจ้ะ คนเอ่อเราก็ส่วนเอา ทางใต้ขึ้นทางเทิงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิรอให้เขาเย็นจั่งสิจัดใส่จานจ้า ก็สิได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง พิมพ์ก็สิแกะเขาออกนะจ้ะตอนที่ว่าเราส่งใส่น้ำตาลกับเนย เราแกะเขาออกให้เป็นชิ้นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปใส่จานจ้า จัดใส่จานเลยจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวพิมพ์สิซิมให้เบิ่งจ้ะ เป็นจั่งใด กรอบแซ่บดีจ้ะพี่น้อง คลิปนี้มาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่ง สำหรับคนบ่มีกล้วยเนาะจ้ะ หรือว่าสำหรับคน อยากได้มันฝรั่งมาทอดกินอยู่บ้าน เฮามาเฮ็ด ใช้แทน กล้วยน้ำว้าบ้านเฮาได้จ้ะ รสชาติแซ่บจ้ะ ถ้าไผบ่มักใส่เกลือบ่ต้องใส่ก็ได้จ้า บางทีเนยของแต่ละคนที่ซื้อมาก็อาจจะเค็มพอเพียงแล้วจ้ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า